ได้อ่านข่าวและติดตามภาพต่างๆของเขามามากมายในหน้าหนึ่ง ว่าแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนแบบไหน คาสโนวา ลึกลับ หรือขี้เก๊กอย่างที่ใครๆมองเห็นหรือเปล่า
อยู่ที่ว่าคุณตีโจทย์คำว่าขี้เก๊กแปลว่าอะไร แต่ละคนก็ตีโจทย์ไม่เหมือนกัน แค่ผมนั่งนิ่งๆก็แปลว่าเก๊กแล้วหรือเปล่า หรือว่า ผมไม่พูดด้วยก็แปลว่าเก๊ก หรือว่า การที่ผมทำอย่างนี้แปลว่าเก๊ก อันนี้คือเก๊ก แต่ถ้าอย่างเงี้ย ผมอาจจะนั่งคิดอะไรของผมอยู่ก็ได้ถูกไหมฮะ ใช่ไหม ก็มีหลายคนที่ชอบหาว่าผมขี้เก๊กตั้งแต่สมัยก่อน โอเค สมัยก่อนผมอาจจะขี้เก๊กหรืออะไรก็ได้ ว่าไป แต่ว่า คือตอนนี้มันจะเก๊กไปทำไมอะเหนื่อยอะ <laughs> จะบอกว่าไม่เก๊กก็ได้ แต่มันแล้วแต่คนจะคิด
วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปสัมผัสกับเขาแบบใกล้ๆ เพื่อเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล
วันๆทำอะไรบ้างเหรอครับ วันๆก็ทำแต่งาน ชีวิตไมค์คืองาน งานคือชีวิตไมค์ วันๆไมค์ก็ไม่ได้ไปไหนอะไรมากเท่าไหร่ ทุกอย่างที่ไมค์คิดตอนนี้ไมค์คิดเป็นงานหมด ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม ดาราหน้าหนึ่ง ตามติดชีวิต
Doom, doom, ka and ha, tick, tick, ka, boom, doom, ka and ha, two, two, ha, boom, doom, ka, ha, ta, ta, and ha.
ก็ซ้อมกันจนแบบว่ามันเวลากระชั้นชิดจริงๆ ก็ มันถึงเวลาต้องปิดห้องแล้วไม่งั้นก็ต้องจ่ายเพิ่มก็เลยเหมือนกับว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราออกมาซ้อมหน้าห้องก็ได้
Boom, down, down, tap, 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 look, ha, and twist and twist.
ทุ่มเทเนี่ยทุ่มเทก็เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าคนอื่นทุ่มเทแค่ไหนกับงานของตัวเองแต่ไมค์ทุ่มเทเต็มร้อยอยู่แล้ว
เป็นศิลปินตัวอย่างที่ดีที่เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆไมค์ค่อนข้างเป็นตัวจริงมากขึ้นแต่ว่าโอเคแน่นอนมันต้องใช้เวลาแต่ว่าเขาก็มาในทางที่ถูก แล้วก็ที่สำคัญคือเขามี discipline คือมีวินัยในการฝึก นะฮะซึ่ง ถือว่าดีครับ
จริงๆตอนแรกก็คาดหวังเพราะว่า ค่อนข้างที่จะชอบตัว MV แล้วก็ตัวเพลง แล้วก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นตัวเรามากที่สุดแต่ว่าลองคิดดูอีกทีถ้ายิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งเจ็บมากถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ทุกอย่างเราต้องเผื่อใจไว้ก่อนเสมอ ก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากจริงๆแล้วก็เลยเผื่อใจไว้ก่อนว่า ออกมามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ จริงๆไมค์เป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวครับ พูดตรงๆแล้วคือแต่งตัวในงาน มันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วไมค์ก็เลยเลือกที่จะแต่งตัวสบายๆในวันธรรมดาฮะคือถ้าไปข้างนอก ไมค์ก็มีกางเกงอยู่ไม่กี่ตัว และไมค์ใส่กางเกงวอร์มทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก หรือกางเกงขาสั้นเพราะว่ามันใส่สบายไมค์เลือกการแต่งตัวเบสอยู่ที่ความสบายฮะ เสื้อไมค์จะตัวใหญ่ถ้าสังเกต มันจะมีเสื้อตัวใหญ่ไมค์ก็เสื้อกล้ามไปเลยเพราะว่าอากาศร้อนเมืองไทย
เนี่ย
Oh, yeah, yeah, yeah.
น่าจะเป็นช่างทำผมให้แล้วเนี่ย
Ah, ah, ah. เออนั่นแหละ อ่า
เป็นคนที่แบบต้องมี การนวดตลอดเวลาเพราะว่าปวดเป็นคนที่ปวดตั้งแต่ตอนเด็กๆป.3 เกิดอาการเขาเรียกว่าปวด ช่วงล่างลงไปทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นการความเจ็บปวดที่ทรมานมาก จนร้องไห้เลยฮะแบบว่ามันทรมานมากจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ว่ามันเป็นแค่บางครั้งบางคราวตอนนี้ก็เป็นอยู่ แต่ว่าอาจจะด้วยมัน10 ปีแล้วมันก็ชินกับความทรมานนี้ การแต่งหน้าสไตล์ไมค์นะฮะถ้าให้พูดตรงๆไมค์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้แบบ makeup เท่าไหร่ จากที่เห็นวันนี้ makeup ลองนับสิครับกี่นาทีถึง5นาทีหรือเปล่าถูกไหมฮะไม่ถึง5นาทีเลยด้วยซ้ำซึ่งจริงๆแล้วหน้าไมค์ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะนอกจาก กลบคอนซีลเลอร์ใต้ตาไมค์นะครับผมให้มันไม่ดำแล้วก็ เขียนคิ้ว จะบอกความลับอย่างหนึ่งให้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะฮะ <laughs> จริงๆตอนเด็กไมค์เป็นคนที่ไม่มีคิ้วเลย เกิดมาแล้วไม่มีคิ้วเลยบางมาก ซึ่งใช้เวลา 10 ปีจนถึงทุกวันนี้ ดอกอัญชันปลูกคิ้ว เพื่อให้มันขึ้น แต่มันก็ยังขึ้นไม่เยอะก็ยังต้องเขียนอยู่ไม่งั้นคิ้วไมค์เล็กกว่านี้อีก เขาเรียกว่ามื้อเพื่ออยู่รอด บางครั้งเราก็ต้องกินเพื่ออยู่รอดไม่ได้กินเพื่อความอร่อยก็โอเค พอกินได้หิวด้วยแหละใช้พลังงานเยอะ กินง่ายอยู่ง่ายไหมเหรอฮะ ถ้าจะให้พูดเนี่ยเลี้ยงยากประมาณหนึ่งเลยนะฮะอาหารที่ไมค์กินเนี่ยมันจะยากนิดนึงแค่ต้องหาอาหารอิตาลีหรือว่าอาหารญี่ปุ่นให้ไมค์กินแค่นั้นเลยคือไมค์เป็นคน โอเคเป็นสิ่งเดียวเลยที่ไมค์เรื่องมากเรื่องอื่นจะยังไงก็ได้แต่เรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่แบบไมค์แบบค่อนข้างซีเรียสนิดนึงเพราะว่า ถ้าอะไรมาตั้งอยู่ด้านหน้าแล้วแบบไมค์ไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยไมค์ไม่กินข้าวเลยทั้งวัน